สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้มาเป็นรถยนต์นะครับ เพราะว่า รถผมตอนนี้ Nissan march ครับ โค้ดขึ้น ผมจะเปิดให้ดู เนี่ยครับ โค้ดขึ้น ทีนี้ผมเช็คอาการเบื้องต้นก็คือรถผมไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ แบบว่าขับไปแล้วก็ไม่สะดุดไม่อะไรไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ คือรถปกติแต่โค้ดขึ้นครับ ทีนี้ เท่าที่ผมคิดนะครับ น่าจะเป็นEGR ครับ EGR ตัน Nissan march เป็นตลอดเลยครับ Nissan march นี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับ EGR ครับ คือรถขับมาแสนกว่าโลแล้วครับ จะ200,000แล้วคันนี้ EGR เขาตัน นี่ผมจะลองแก้ดูนะครับ อย่างแรกเลยคือถอดหม้อกรองออกหมดเลยครับ ทั้งชุดนี่ครับ EGR จะอยู่ใต้นี้นะครับ EGR จะอยู่ใต้หม้อกรอง อันนี้กำลังถอดหม้อกรอง ลองทำเองดูครับ ถ้าใครโค้ดขึ้นแล้วก็รถไม่มีอาการนะครับ ต้องรถไม่มีอาการ ถ้ามีอาการขับ แล้วมีปัญหาก็อันนั้นต้องไปเช็คโค้ดนะครับ อันนี้คือรถปกติมากขับไปไม่มีอะไรเลย
Полоски.
นี่ครับ EGR ถอดเสร็จแล้วแป๊บเดียวเองถอดไม่ถึง2 นาทีครับ นี่ตัวนี้ EGR ถอดมาทำความสะอาดครับ EGR เขาว่าสกปรก ทีนี้ถ้าโค้ดหายก็กูก็จะลงคลิปนะครับ ถ้าโค้ดหายกูก็จะไม่ลง นี่ครับ โอ้โหดำแบบความจริงอันนี้ต้องใสสะอาดเลยนะครับ นี่ดูครับ น่าจะไม่รอดครับ อันนี้แหละชัวร์ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปล้างกันครับ ตอนนี้ข้างนอกโอเคแล้วนะครับ แต่ข้างในเนี่ยน่าจะต้องละเอียดหน่อย ค่อยๆครับ ใส่น้ำมันเข้าไป แล้วก็ปืนลมเป่าครับ โอเคครับ รอบสุดท้ายละ
ถ้ามันอะไรมันไม่แพงก็พอถอดเล่นอยู่
ผมว่า ไม่น่าแพงหรอก เอาข้างในอ่ะ เอาเน้นแต่ข้างในเลยแล้วก็เป่าหนักๆเลย ตอนนี้ใส่ไปแล้วครับ เรียบร้อยเนาะ ลองดูเนาะถ้าโค้ดไม่ขึ้นก็โอเค โอเคครับตอนนี้เรา ประกอบชุด EGR เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนสตาร์ทรถถอดขั้วแบตออกนะครับเพื่อให้ ระบบของรถ รีค่าใหม่หมดเลย โอเคครับมาดูกันว่าจะหายไหมครับ แต่ผมล้างแบบ ล้างสะอาดมากๆเลยครับล้างแบบเป็นชั่วโมงเลยครับมันนานเพราะล้างเลยครับตอนถอดนี่ไม่ถึง5นาทีนะครับแต่ตอนล้างนี่ประมาณโอ้โห ชั่วโมงหนึ่งจริงๆครับล้างไปนานมากผมล้างแบบ ให้เหมือนใหม่เลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆครับ แต่ความจริงช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับมอไซค์นะครับแต่อันนี้มันเป็นรถผมเองครับแล้วมันมีปัญหา โค้ดขึ้นผมก็เลยลองทำดู คือเหมือนมาแชร์ความรู้นะครับว่ารถใคร Nissan march นิสสันอเมร่าใครเป็นอย่างเงี้ยลองทำดูครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ EGR นี้ถ้าเบิกศูนย์ไม่ไหวนะครับ6,000 กว่าบาท แล้วแป๊บเดียวก็เป็นคราบดำแสนโลก็เป็นคราบแล้วนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ